มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สองผัวเมียสุดเศร้านะคะ ไฟไหม้บ้านเผาเงินสดนับแสน พร้อมทองอีกเพียบเลยค่ะ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 ตำรวจสภ.แม่ทะ จังหวัดลำปาง รับแจ้งเหตุไฟไหม้บ้านที่บ้านป่าตันเหนือ ตำบลป่าตัน อำเภอแม่ทะ จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิง อปพร เทศบาลป่าตันนาครัว เจ้าหน้าที่ดับเพลิง ทต.น้ำโจ้ แล้วก็ตำรวจชุดสายตรวจตำบลป่าตันนาครัวนะคะ ที่เกิดเหตุบ้านเลขที่ 127/2 เป็นบ้าน2ชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้ เพลิงกำลังลุกไหม้ชั้นบนค่ะ ซึ่งไม้นะคะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี จึงไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงเร่งระดมฉีดน้ำใช้เวลากว่า 30 นาที จึงสามารถสกัดเพลิงเอาไว้ได้ แต่บ้านก็ถูกไฟไหม้วอดทั้งหลังค่ะ จากการสอบสวนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่าพบเห็นควันไฟนะคะ ออกมาจากชั้นบนของบ้านแล้วก็เพลิงได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วค่ะ จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ดับเพลิง แล้วก็ขณะเกิดเหตุนั้นไม่มีใครอยู่ที่บ้าน ทราบว่าออกไปทำสวนกันหมดค่ะ ด้านนายบุญธรรมดวงติ๊บและภรรยา หลังจากชาวบ้านมาบอกว่าไฟไหม้บ้านจึงรีบเดินทางกลับมาพบว่าไฟไหม้วอดทั้งหลัง ถึงกับเป็นลมล้มพับ เพราะว่าทรัพย์สินภายในบ้านนั้นเป็นสิ่งเครื่องใช้แล้วก็อื่นๆ ถูกไฟไหม้เสียหายจนหมดนะคะ โดยเฉพาะภายในห้องนอนชั้นบนของตนเอง ที่เก็บสิ่งของมีค่ามีเงินสดประมาณ 100,000 บาท ทองคำน้ำหนักประมาณ 10 บาท ถูกไฟไหม้วอดทั้งหมดค่ะ ต่อมานางสุรีมาปลูก นอพ.แม่ทะ จังหวัดลำปาง กิ่งกาชาดอำเภอแม่ทะ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลป่าตัน นาครัว นำสิ่งของยังชีพ มามอบให้เพื่อเป็นการปลอบขวัญให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียหายและเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น ซึ่งตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ ซึ่งจะได้ตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นจริงๆค่ะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ